อันนี้ก็จะเป็นเฉลยการบ้านที่ครูทิ้งไว้ให้นะครับ ก็จะเหลือสองข้อเนาะ เพราะเราทำกันไปแล้วหนึ่งข้อ ข้อแรกนะครับ อ่ะ ก็ขั้น step แรกเนาะ ลากเวกเตอร์จากจุดอ้างอิงมาที่ตำแหน่งของเราเนาะ อืม ให้เป็น เอ็กซ์ เอ อย่างนี้เนาะ เอ็กซ์ เอ ของเราก็จะเท่ากับ บวกสี่เมตรเนาะ หรือ สี่เมตร ทิศตะวันออก อย่างนี้ก็ได้เนาะ ของเสา เนาะ มา เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ บี เนาะ เราก็จะลากเวกเตอร์จากจุดอ้างอิงไปถึงตำแหน่ง B เนาะ ของเรา ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ลบห้าเมตรเนาะ หรือ ห้าเมตร ทิศ ทิศไหน ทิศตะวันตกเนาะ ของเสา เห็นไหม ข้อแรก ชิวๆเนาะ อ่า มาดูข้อที่สุดท้ายกัน ที่มีปัญหากันเนาะ อันแรกลากจากตำแหน่งอ้างอิงเนาะ ไปที่จุดที่เราต้องการก็คือโรงพยาบาลเนาะ ก็กลายเป็น S รอพอ นี่เนาะ เราได้ S รอพอ แล้วทีนี้ อ้าว เราจะตอบยังไงล่ะครู เนาะ มันก็ต้องมีทั้งขนาดและทิศทางใช่ไหมครับ การหาขนาดเราก็ดูเลยเนาะว่ามันจะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ เห็นไหม เนาะ เราสามารถใช้ความรู้ทั้งสามสามเหลี่ยมนะ มาหาขนาดความยาวของเวกเตอร์โรงพยาบาลเราได้เนาะ อ่ะ เราจะรู้ว่า อ๋อ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ย สี่ ใช่ไหม ด้านนี้ยาว สาม เนาะ เราจะใช้พีทาโกรัสในการแก้เนาะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองเนาะ ด้านนี้ก็ให้เป็น b แล้วกัน อันนี้ให้เป็น a เนาะ มันก็จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a คือ สาม ยกกำลังสองบวก สี่ ยกกำลังสองเนาะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า เนาะ c เดียวก็จะเท่ากับ square root ยี่สิบห้า หรือเท่ากับ ห้า นั่นเองเนาะ ก็ได้ความยาวของเวกเตอร์ลงมาแล้วเนาะ โอเคไหม อืม ก็จะตอบได้แล้วหนึ่งหนึ่งอย่างแล้วว่าเวกเตอร์รอพอของเราเนาะ เท่ากับ ห้า เมตร แต่ทีนี้ทิศทางล่ะเนาะ ทิศทางเราจะใช้ในเรื่องของตรีโกณมิติเนาะในการหามุมเนาะ ก็คือมุมตรงนี้ใช่ป่ะ เซตาเนาะ ใช้มุมยังไงดีล่ะ อืม เรารู้ว่าเวกเตอร์ลงมา ห้า เนาะ เราใช้ไซน์เซตาเท่ากับชิดส่วนฉากเนาะ ชิดของเราคือ เอ้ย ผมขออภัย เท่ากับข้ามส่วนฉากเนาะ ข้ามเท่ากับ สี่ ฉากเท่ากับ ห้า เนาะ ก็เพราะ อ๋อ มันคือมุม ห้าสิบสาม องศานี่เอง เนาะ ก็จะสามารถตอบได้แล้วว่า เวกเตอร์โรงพยาบาลเราเท่ากับห้าเมตรทิศ ทิศอะไรเนี่ย ตะวันออกเนาะทำมุมห้าสิบสามองศาเหนือ โอเคเนาะ ต่อมาอ่ะ วัดบ้าง เวกเตอร์วัดเนาะเราก็ลากจาก ตำแหน่งอ้างอิงเนาะไปที่วัดของเราเนาะ เห็นไหม ทำลักษณะเดียวกันเลยเนาะก็มองอ๋อมันเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันใช่ปะ อันนี้ยาวสี่เนาะอันนี้ก็จะยาวสี่เหมือนกันใช่ปะ ใช้ติ๊กใช้ลักษณะของพีทาโกรัสได้เหมือนกันเนาะ สี่กำลังสองเท่ากับสี่ยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองเนาะก็จะเท่ากับ square root สามสิบสองใช่ไหมครับ สี่ยกกำลังสองเป็นสิบหก เอ้ยยังไม่ square root เนาะ เท่ากับสามสิบสอง สี่เดียวเท่ากับ square root สามสิบสองเนาะ อ่ะได้ขนาดแล้วใช่ปะทีนี้ไปหามุมมุมเนาะ ครูใช้เป็น เราต้องการมุมตรงนี้ใช่ไหมเซตาตรงนี้เนาะครูใช้เป็น tan เซตาดีกว่า tan เซตาเนาะเท่ากับสี่ส่วนสี่ เนาะ หรือเราก็จะรู้ว่าอ๋อเซตาก็จะเท่ากับ สี่สิบห้าองศาเนาะ อ่าเราก็จะได้แล้วว่า เวกเตอร์ s วัดของเราเนาะ เท่ากับ square root สามสิบสองทิศ ตะวันตก สี่สิบห้าองศาเหนือเนาะ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วครับ